คือการประกันตัวผู้ต้องหาใช่ไหมอย่างนี้ต้องอธิบายก่อนว่าประเทศไทยเนี่ยระบบการดำเนินคดีของคดีอาญาเนี่ยเป็นระบบกล่าวหา คือการประกันตัวผู้ต้องหาเนี่ยมันต้องเริ่มจากการถูกจับก่อนนะครับมันก็จะเกิดสิทธิ์ในการควบคุมตัวของพนักงานสอบสวน ซึ่งตามกฎหมายแล้วพนักงานสอบสวนควบคุมตัวผู้ต้องหาได้แค่ 48 ชั่วโมง หลัง 48 ชั่วโมงเขาต้องนำตัวผู้ต้องหาส่งศาล ทีนี้ในระหว่าง 48 ชั่วโมงเนี่ยเราอาจจะอยากประกันตัวใช่ไหมการยื่นประกันตัวผู้ต้องหาเนี่ยมันเป็นสิทธิ์แต่ว่าการให้ประกันตัวหรือไม่ให้ประกันตัวมันก็เป็นดุลพินิจของตัวพนักงานสอบสวนและของศาลเขาอะนะครับ การประกันตัวในชั้นสอบสวนเนี่ยมันจะมีวงเงินประกันของเขาต่างหาก ซึ่งเขาควบคุมตัวได้แค่ 48 ชั่วโมง ถ้าหากเลย 48 ชั่วโมงแล้วเขาต้องส่งศาล เราอาจจะประกันตัวในระหว่าง 48 ชั่วโมงออกมาก่อนก็ได้ แล้วก็ไปศาลตามที่ตำรวจเขานัด หลังจากที่ครบ 48 ชั่วโมงแล้วตำรวจจะส่งตัวไปที่ศาล การประกันตัวก็ต้องไปยื่นที่ศาลอีกทีหนึ่ง ยื่นที่ศาลเนี่ย การประกันตัวเนี่ยหนึ่งเงินสดก็ได้ครับ มีหลักทรัพย์เป็นหลักประกันเป็นที่ดินก็ได้ หรือเป็นบุคคล บุคคลเนี่ยคนที่มาประกันตัวผู้ต้องหาได้เนี่ยส่วนใหญ่ต้องเป็นญาติ หรือว่าผู้มีส่วนได้เสียกับบุคคลคนนั้น ส่วนการให้ประกันตัวหรือไม่ให้ประกันตัวเป็นดุลพินิจของศาล ทีนี้ศาลจะพิจารณายังไงกับการให้ประกันตัวหรือไม่ให้ประกันตัว หลักๆ แล้วก็คือ 1. ความหนักเบาแห่งข้อหา บางกรณีสืบพยานไปแล้ว บางนัดแล้วก็มีการยื่นประกันตัวศาลเขาอาจจะดูว่ามีน้ำหนักพอจะเชื่อได้ไหมว่าเขาไม่ได้กระทำผิด ถ้าการสืบพยานมันแนวโน้มว่าจะพิสูจน์ได้ว่าเขาไม่ได้กระทำผิดศาลก็อาจจะให้ประกันตัวออกมา หรืออันสุดท้ายก็คือมีการคัดค้านการประกันตัวของพนักงานสอบสวนหรือพนักงานอัยการหรือไม่ศาลก็ประกอบเหตุผลเหล่านี้เป็นดุลพินิจในการพิจารณาว่าจะให้ประกันตัวบุคคลใดหรือไม่ประกันตัวบุคคลใดนะครับ